สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแก้นะผมสำหรับคนที่ เข้า FiveM ไม่ได้เมื่อวานนะแล้วก็ทำการลบและโหลดใหม่นะผมแล้วก็มันอัพ ไอเนี่ยค้างนะผมเขาเรียกว่าอัพอะไรไม่รู้เนี่ย มันค้างนะวิธีแก้ครับผมไม่ยากนะแต่ผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผมลิงก์โหลดนะเป็น ลิงก์ตัว FiveM ของผมนะผมเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้นะผมก็ได้ทำการอัดไฟล์นะผมแล้วก็ฝากไว้ในลิงก์แล้วนะหรือว่าใครที่มีเพื่อนที่เข้าได้นะผมก็สามารถไปก๊อปตัวนี้มาทับของเราได้เลยนะผม สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนะก็สามารถโหลดได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะผม มันจะเป็น Google Drive นะผมนี่ประมาณนี้ ครับผมนะผม จะเป็น Google Drive นี่นะผมเป็นประมาณนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนี่ ครับผมเรากดดาวน์โหลด นะกดบันทึกไปนะผมมันก็จะโหลดให้นะผมมัน 6.8 กิกเลยนะอันนี้เป็นปลอดภัยนะผมก๊อปมาจากของผมเองนะ ครับผมในเมื่อเราก๊อปมาแล้วนะผมเราก็แตกไฟล์เลยนี่ แตกไฟล์เลยนะผม กดอันนี้แล้วก็รอสักครู่นะผมรอแตกไฟล์เสร็จนะ ไม่ต้องผมจะไม่กอคลิปนะผม รอดูเลยจะไม่ กดหยุดนะผม อันนี้ผมลบมาไฟล์ของผมนะผม เดี๋ยวรอเสร็จสักครู่นะครับผม ของผมก็สเปคไม่เร็วมาก คอมลูกผสมนะผมก็ประกอบเองนะประกอบมั่วเลย ค้างเลยนะผมมันแตกไฟล์ ผมจะแบบ stop แล้วก็รอตอนเสร็จเลยก็เดี๋ยวมันต้องมาตัดต่ออีกนะผมก็เอาดูแบบเต็มๆไปเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามมาให้ผมด้วยนะครับผม ของผมอ่ะมันเป็นเมื่อวานนะผมก็หาวิธี ทำไปทำมาจนเข้าได้นะผมแต่วันนี้ของพวกเพื่อนๆน้องๆนะ มันเข้าไม่ได้นะผมมันมาค้างไอ้หน้าอัพตอนที่เข้านะผม เนี่ยมันค้างหน้านี้นะผมก็เลยก๊อปของผมไปให้น้องๆไปเอาไปทับนะครับผม ก็ปรากฏว่าใช้ได้นะมันจะข้ามไอ้หน้าอัปเดตอันนี้ไปเลยนะผม มันจะไม่มีนะ เพราะว่ามันค้างตรงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะผมสำหรับคนที่ลบและลงนะ มาเอาตัวนี้ไปทับนะผมคือปัญหาจบเลย จะเสร็จแล้วนะผมตอนนี้ 79 แล้ว ไฟล์มัน 6.8 จิกนะผมใช้เวลานิดนึง บางคนคอมสเปคดีๆก็แตกไฟล์ไวหน่อยนะผมของผมถ้าแตกไฟล์นี่ไม่สามารถกดเข้าอะไรได้เลยนะแม่งค้างเลยนะผม เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วนะผม นี่ ครับผมจะได้ตัวนี้มานะว่าแล้วทำไมเมื่อกี้ผมกดลบนะ นี่ครับผมได้ไฟล์ตัวนี้มานะแล้วก็ไปคลิกขวานะผมที่ FiveM นะ กดคุณสมบัตินะผมหรือใครเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น property นะผม แล้วก็มากดเปิดตำแหน่ง ที่ตั้งไฟล์นะผมกดเข้าไปเลยปุ๊บ อันนี้ก็กดกากบาทออกไปเนี่ยแล้วก็ก๊อปอันนี้ให้หมดเลยนะผมแล้วก็ลากมาทับอันนี้นะแต่ของผมไม่ต้องทับนะผมเพราะว่าของผมมันเล่นได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมก็ก๊อปจากของผมมาเหมือนกันนะครับผมอันนี้ เมื่อก๊อปเสร็จก็เป็นอันเสร็จนะผมก็จะสามารถเข้าเกมได้นะผม ก็มันจะข้ามไม่น่าอัพมาอัปเดตไปเลยนะผมเนี่ยก็จะเป็นแบบ start FiveM ไปเลย ครับผมเนี่ยมันก็จะเข้าได้เลยนะ ไม่ยากนะผมถ้าใครไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะผมถ้าผมรู้ก็ผมจะไปตอบให้นะผม คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ